จะเป็นอย่างไร ถ้าผมบอกคุณว่าอวัยวะเพศของคุณไม่ได้พัง แต่แค่ถูกละเลย จะเป็นอย่างไรถ้าสิ่งที่คุณคิดว่าสูญเสียไปตลอดกาล ความสามารถในการรู้สึกแข็งแกร่ง มั่นใจ และมีชีวิตชีวาอย่างเต็มที่ สามารถฟื้นฟูได้ไม่ใช่ด้วยใบสั่งยาอีกต่อไป หรือยาเม็ดสีฟ้า แต่ด้วยบางสิ่งที่ธรรมดาเหมือนต้นไม้นอกหน้าต่างของคุณ บางสิ่งที่ร่างกายของคุณเข้าใจดีอยู่แล้ว นั่นคือน้ำมัน ใช่แล้ว น้ำมันง่ายๆ ห้า ชนิดที่สามารถแก้ไขภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศในผู้ชายวัย หกสิบ ปีขึ้นไปได้อย่างเป็นธรรมชาติ ปลอดภัย และในบางกรณีในเวลาเพียง เจ็ด วัน ดิฉันชื่อดาวอพิมลดา ดิฉันใช้เวลากว่า สามสิบ ปีในฐานะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านสุขภาพของผู้ชาย ช่วยเหลือผู้ชายหลายพันคนทั่วประเทศให้กลับมา ควบคุมสมรรถภาพทางเพศของตนเองได้อีกครั้ง ดิฉันได้เห็นน้ำตา ความเงียบ ความละอาย ที่มักจะอยู่รอบๆปัญหานี้ และดิฉันได้เห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราหยุดไล่ตามการแก้ไขที่รวดเร็ว และเริ่มฟังสิ่งที่ร่างกายต้องการจริงๆ เพื่อการเยียวยา นี่คือความจริงที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยิน ภาวะหย่อนสมรสภาพทางเพศ ไม่ใช่ภาวะถาวรเสมอไป อันที่จริงแล้วมันมักจะเป็นอาการไม่ใช่คำตัดสิน การไหลเวียนของเลือดไม่ดี การอักเสบเรื้อรัง การปิดกั้นของฮอร์โมนแบบเงียบๆสิ่งเหล่านี้ คือตัวการที่แท้จริง และทางแก้ไขก็ไม่ซับซ้อน ธรรมชาติได้มอบมันให้แล้ว ในอีกสักครู่ดิฉันจะแสดงให้คุณเห็นน้ำมัน ห้า ชนิดที่ช่วยฟื้นฟูการไหลเวียนโลหิต ลดการอักเสบ ปลุกความรู้สึกให้ตื่นตัวอีกครั้ง และช่วยให้คุณทวงคืนความมั่นใจที่คุณคิดว่าหายไปตลอดกาล และมีน้ำมันชนิดหนึ่ง โดยเฉพาะที่มักถูกมองข้าม ซึ่งสร้างความตกตาลึงแม้กระทั่งในวงการแพทย์ ว่ามันทำงานได้รวดเร็ว เพียงใดอยู่กับดิฉันก่อน นี่อาจเป็นสาม นาทีที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ ก่อนที่เราจะเริ่มต้น อย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพจากธรรมชาติที่ออกแบบมาเพื่อผู้ชายเช่นคุณโดยเฉพาะ และถ้าข้อความนี้โดนใจคุณพิมพ์หนึ่งในความคิดเห็น ถ้าไม่พิมพ์ศูนย์และบอกให้ดิฉันทราบว่าดิฉันจะสามารถรับใช้การเดินทางของคุณสู่ความมีชีวิตชีวาที่แท้จริง และยั่งยืนได้อย่างไร เอาละมาเริ่มกันที่น้ำมันชนิดแรกกันเลย ซึ่งเป็นน้ำมันที่ดิฉันแนะนำให้กับผู้ชายเกือบทุกคนที่เดินเข้ามาในคลินิกของดิฉันมันง่าย ราคาไม่แพง แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ นี่ไม่ใช่แค่อาหารเสริม แต่มันคือเชื้อเพลิงสำหรับความเป็นชายของคุณ ดิฉันกำลังพูดถึงน้ำมันเมล็ดฟักทอง และสิ่งที่มันทำกับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน และการไหลเวียนของเลือดอาจทำให้คุณประหลาดใจ ให้ดิฉันเล่าให้คุณฟังเกี่ยวกับน้ำมันที่ดิฉันได้เห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ชายได้ในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ไม่ใช่ใบสั่งยาหรูหราไม่ใช่การรักษาที่แพงแค่เป็นสิ่งที่ธรรมดาและคุ้นเคยเหมือนเมล็ดที่คุณเคยควักออกตอนแกะสลักฟักทองกับลูกๆหรือหลานๆของคุณน้ำมันเมล็ดฟักทองอาจฟังดูเรียบง่ายเกือบจะเรียบง่ายเกินไปแต่ผลกระทบต่อความมีชีวิตชีวาของผู้ชายนั้นตรงกันข้ามดิฉันเริ่มแนะนำน้ำมันเมล็ดฟักทองให้กับคนไข้ของดิฉันเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วตอนนั้นมันยังไม่เป็นที่พูดถึงกันอย่างแพร่หลายเป็นเพียงน้ำมันที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักอุดมไปด้วยสังกะสีและไขมันดีแต่สิ่งที่ดิฉันเห็นในผู้ชายที่ใช้มันอย่างสม่ำเสมอทำให้ดิฉันทึ่งภายในไม่กี่วันพวกเขารายงานว่ามีพลังงานดีขึ้นภายในไม่กี่สัปดาห์การแข็งตัวตอนเช้าดีขึ้นและเมื่อเวลาผ่านไป หลายคนก็กลับมามีความรู้สึกเป็นชายที่พวกเขาคิดว่าได้ทิ้งไว้เบื้องหลังไปแล้ว น้ำมันเมล็ดฟักทองทำงานในสองด้านที่สำคัญอย่างแรกมันให้สังกะสีในรูปแบบที่ร่างกายสามารถดูดซึมและใช้งานได้จริงสังกะสีจำเป็นต่อการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและหากไม่มีมัน ฮอร์โมนของคุณก็ไม่สามารถทำงานได้และอย่างที่สองน้ำมันเมล็ดฟักทองช่วยผ่อนคลายและเปิดหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะเพศซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการบรรลุและรักษาการแข็งตัวที่แข็งแกร่ง เมื่อร่างกายของคุณได้รับเชื้อเพลิงที่ต้องการและการไหลเวียนของเลือดเป็นไปอย่างอิสระทุกอย่างก็จะเริ่มทำงานอย่างที่ควรจะเป็น แต่นี่คือสิ่งที่ทำให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวสำหรับดิฉันคนไข้เก่าแก่คนหนึ่งของดิฉันชายวัยเจ็ดสิบกลางๆที่แทบจะยอมแพ้ทุกอย่างแล้วเริ่มทานน้ำมันเมล็ดฟักทองเป็นทางเลือกสุดท้ายเขาไม่เชื่อว่ามันจะช่วยได้แต่สามสัปดาห์ต่อมาเขาเดินเข้ามาในห้องทำงานของดิฉันด้วยน้ำตาคลอเบ้าและพูดว่าหมอครับผมรู้สึกเหมือนได้เป็นตัวเองอีกครั้งช่วงเวลานั้นยังคงอยู่กับดิฉันตั้งแต่นั้นมามันเตือนดิฉันว่าทำไมดิฉันถึงทำในสิ่งที่ดิฉันทำตอนนี้ถ้าน้ำมันเมล็ดฟักทองเป็นรากฐานการสนับสนุนพื้นฐานที่ร่างกายของคุณต้องการน้ำมันตัวต่อไปที่ดิฉันกำลังจะแบ่งปันก็คือสวิตช์จุดระเบิดมันทำงานเหมือนยาเม็ดสีฟ้าในเวอร์ชันธรรมชาติแต่ไม่มีผลข้างเคียงและมันเริ่มทำงานในที่ที่ร่างกายของคุณต้องการมากที่สุดมาพูดถึงน้ำมันเมล็ดเทียนดำกันและทำไมผู้ชายหลายคนถึงเรียกมันว่าอาวุธลับของพวกเขา ถ้าน้ำมันเมล็ดฟักทองวางรากฐานน้ำมันเมล็ดเทียนดำก็คือประกายไฟที่จุดไฟดิฉันมักจะอธิบายให้คนไข้ฟังว่ามันคือคำตอบของธรรมชาติสำหรับสารเพิ่มสัมมรรถภาพสังเคราะห์ยกเว้นแต่ว่าสารตัวนี้ได้รับความไว้วางใจมานานหลายโสตวนและไม่มีรายการคำเตือนหรือผลข้างเคียงยาวเหยียดยิ่งดิฉันศึกษาเกี่ยวกับมันมากเท่าไหร่ดิฉันก็ยิ่งเห็นว่าน้ำมันเมล็ดเทียนดำสมกับชื่อเสียงของมันอย่างไรในตำราโบราณ มันถูกกล่าวถึงอย่างโด่งดังว่าเป็นยาที่รักษาได้ทุกอย่างยกเว้นความตาย และเมื่อพูดถึงการฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ชายคำกล่าวนั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่าเกินจริงไปมากนัก นากะ สิ่งที่ทำให้น้ำมันเมล็ดเทียนดำทรงพลังมาก คือสารประกอบที่เป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่าไทโมควิโนน ไทโมควิโนน โมเลกุลเล็กๆนี้มีบทบาทอย่างมากต่อพฤติกรรมของหลอดเลือดของคุณ โดยเฉพาะในบริเวณที่สำคัญที่สุด มันกระตุ้นการผลิตไนตริกออกไซด์ ซึ่งเป็นโมเลกุลเดียวกับที่ยาพยายามควบคุมไนตริกออกไซด์ส่งสัญญาณให้หลอดเลือดของคุณผ่อนคลาย ทำให้เลือดไหลไปยังอวัยวะเพศได้อย่างอิสระ เมื่อความต้องการทางเพศเริ่มขึ้น หากไม่มีไนตริกออกไซด์เพียงพอ คุณอาจจะรู้สึกปรารถนา แต่ร่างกายของคุณไม่ตอบสนอง ดิฉันจำผู้ชายคนหนึ่งในวัย หกสิบ ต้นๆ ที่ทานยาความดันโลหิต และคอเลสเตอรอลมานานหลายปี เขาต่อสู้กับภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศอย่างเงียบย่า และบอกดิฉันว่าเขายอมรับมันเป็นเรื่องปกติใหม่ของเขาไปแล้ว ดิฉันแนะนำน้ำมันเมล็ดเทียนดำ ไม่ได้สัญญากับปาฏิหาริย์แต่ขอให้เขาลองดูสักสองสามสัปดาห์ สองสัปดาห์ต่อมา เขาโทรหาดิฉัน เสียงของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์ และพูดว่ามันเหมือนกับว่าร่างกายของผมจำได้อีกครั้งว่าต้องทำงานอย่างไร นั่นคือสิ่งที่น้ำมันเมล็ดเทียนดำทำ มันช่วยให้ระบบของคุณจดจำจังหวะตามธรรมชาติของมัน ช่วยให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา มั่นใจ และอยู่กับปัจจุบัน นอกเหนือจากการไหลเวียนของเลือดแล้ว น้ำมันเมล็ดเทียนดำยังช่วยลดการอักเสบ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ การอักเสบเรื้อรังก็เหมือนสนิมบนท่อ มันจะค่อยๆทำให้ทางเดินแคบลงจนไม่มีอะไรผ่านไปได้ น้ำมันนี้ช่วยขจัดสิ่งนั้นออกไป สนับสนุนหลอดเลือดให้แข็งแรง และฟื้นฟูความรู้สึก แต่เราเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เพราะในขณะที่น้ำมันเมล็ดเทียนดำทำให้สิ่งต่างๆเคลื่อนไหว น้ำมันตัวต่อไปจะสร้างโครงสร้างขึ้นมาใหม่ มันไม่เพียงแต่ปรับปรุงสมรสภาพ แต่ยังซ่อมแซมความเสียหายจากภายในสู่ภายนอก หากคุณเคยสงสัยว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะย้อนกลับความเสื่อมของระบบไหลเวียนโลหิตที่เกิดขึ้นมานานหลายปี สิ่งที่ดิฉันกำลังจะแสดงให้คุณเห็นต่อไป อาจจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง มาพูดถึงน้ำมันที่มักถูกมองข้าม แต่มีพลังในการฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือดในระดับที่รู้สึกว่าดีเกินจริง ถ้าน้ำมันเมล็ดเทียนดำทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี น้ำมันเมล็ดทับทิมก็คือสิ่งที่ช่วยสร้างถนนขึ้นมาใหม่ เพราะพูดตามตรง ถ้าคุณอายุเกิน หกสิบ โอกาสที่ระบบไหลเวียนโลหิตของคุณจะไม่เหมือนเดิม และไม่มีที่ไหนจะชัดเจนไปกว่าในห้องนอนอีกแล้ว ความแข็งแกร่งของการแข็งตัว ความสามารถในการรักษามันไว้ และแม้กระทั่งความรู้สึกของคุณระหว่างการมีเพศสัมพันธ์ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสิ่งเดียวนั่นคือสภาพของหลอดเลือดของคุณ นั่นคือสิ่งที่น้ำมันเมล็ดทับทิมทำสิ่งที่น่าทึ่งอย่างแท้จริง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพหัวใจ หรือสารต้านอนุมูลอิสระในความหมายนามธรรม น้ำมันเมล็ดทับทิมมีสารประกอบที่หายากที่เรียกว่ากรดพูนิซิก punicic acid ซึ่งเป็นหนึ่งในสารธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุดในการซ่อมแซมเนื้อเยื่อบุผนังหลอดเลือด ซึ่งเป็นเยื่อบุชั้นในที่บอบบางของหลอดเลือดของคุณ เมื่อหลอดเลือดเหล่านั้นอักเสบหรือเสียหาย การไหลเวียนของเลือดจะถูกจำกัด แต่เมื่อมันแข็งแรงและยืดหยุ่น ร่างกายของคุณจะตอบสนองด้วยพลังและความแม่นยำ และน้ำมันนี้ช่วยฟื้นฟูการตอบสนองนั้น ชายคนหนึ่งที่ดิฉันเคยทำงานด้วยต้องรับมือกับสิ่งที่เขาอธิบายว่าเป็นความรู้สึกชาบริเวณนั้น เขามีสุขภาพโดยรวมดีออกกำลังกายเป็นประจำ แต่มีบางอย่างรู้สึกไม่ถูกต้อง เราได้เพิ่มน้ำมันเมล็ดทับทิมเข้าไปในกิจวัตรของเขาและประมาณสองสัปดาห์ต่อมา เขากลับมาและพูดว่ามันเหมือนกับมีคนเปิดไฟอีกครั้ง ช่วงเวลานั้นยังคงอยู่กับดิฉัน เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของสมรรถภาพ แต่มันคือการรู้สึกถึงความเชื่อมโยงความมีชีวิตชีวา นั่นคือสิ่งที่การเยียวยาหลอดเลือดสามารถทำได้ แต่มันไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น น้ำมันเมล็ดทับทิมยังสนับสนุนการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติเมื่อเราอายุมากขึ้น ระดับฮอร์โมนของเราจะลดลง บางครั้งก็ช้า บางครั้งก็เร็ว และนั่นส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งตั้งแต่อารมณ์ ความปรารถนา ไปจนถึงสมรรถภาพทางกาย น้ำมันนี้ช่วยให้ร่างกายของคุณสร้างขึ้นใหม่จากภายใน ทั้งในด้านโครงสร้างและฮอร์โมน และส่วนที่ดีที่สุดคือมันเป็นธรรมชาติโดยสมบูรณ์ ไม่ต้องใช้เข็ม ไม่มีผลข้างเคียง แค่เป็นยาจากพืชที่ทรงพลังที่ทำหน้าที่ตามที่มันถูกออกแบบมาตอนนี้ถ้าน้ำมันทับทิมคือผู้สร้าง น้ำมันตัวต่อไป คือผู้ปรับสมดุล เพราะแม้ว่าการไหลเวียนของเลือด และฮอร์โมนของคุณจะดีขึ้น แต่ก็ยังมีพลังที่มองไม่เห็นอย่างหนึ่งที่สามารถปิดทุกอย่างได้ในทันที นั่นคือความเครียด และดิฉันจะแสดงให้คุณเห็นน้ำมันที่ไม่เพียง แต่ทำให้จิตใจของคุณสงบ แต่ยังช่วยเพิ่มความใกล้ชิดในแบบที่สารเพียง ไม่กี่ชนิดสามารถทำได้ คุณจะไม่อยากพลาดสิ่งนี้ ตอนนี้เราได้พูดถึงการสร้างร่างกายขึ้นมาใหม่แล้ว เราต้องพูดถึงสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือการปรับสมดุลของจิตใจ เพราะไม่ว่าการไหลเวียนของเลือดของคุณจะแข็งแกร่งแค่ไหน หรือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของคุณจะดีขึ้นมากเพียงใด หากสมองของคุณอยู่ภายใต้ความกดดัน ร่างกายของคุณจะไม่ตอบสนองในแบบที่คุณต้องการ นั่นคือจุดที่น้ำมันกระดังงาเข้ามามีบทบาท ยาที่มีกลิ่นหอมของดอกไม้ ซึ่งทรงพลังกว่าที่เห็น น้ำมันนี้ไม่เพียงแค่มีกลิ่นหอม แต่มันช่วยทำให้พายุในใจสงบลง ดิฉันได้นั่งคุยกับผู้ชายจำนวนนับ ไม่ถ้วนที่บอกดิฉันว่าผมอยากใกล้ชิดนะ แต่พอถึงเวลาจริงๆจิตใจของผมก็เข้ามาขวาง ความวิตกกังวลแบบนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกมันเป็นเรื่องจริง และมันจะพบบ่อยขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น คุณเริ่มคิดมากเกินไป คุณจำความล้มเหลวในอดีตได้ คุณสงสัยในตัวเอง และการพูดคุยในใจทั้งหมดนั้นจะปิดระบบที่คุณพยายามจะเปิดใช้งาน น้ำมันกระดังงาช่วยให้คุณเงียบเสียงนั้นลง มันทำงานกับระบบประสาทของคุณเหมือน มือที่อ่อนโยนวางบนไหล่ของคุณพร้อมกับพูดว่า คุณไม่เป็นไรคุณทำได้ มันปรับสมดุลทั้งระบบประสาทซิมพาเทตและพาราซิมพาเทตซึ่งหมายความว่ามันช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นในขณะเดียวกัน ก็ปลุกเร้าความรู้สึกของคุณอย่างอ่อนโยน นั่นคือการผสมผสานที่หาได้ยาก ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่จะผลักดันคุณไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไป ไม่ว่าคุณจะรู้สึกสงบเกินไปหรือตื่นตัวเกินกว่าที่จะอยู่กับปัจจุบัน น้ำมันนี้จะนำคุณกลับสู่จุดศูนย์กลาง และนั่นคือจุดที่คุณต้องอยู่เพื่อความใกล้ชิดที่ลึกซึ้งและเชื่อมโยง ดิฉันจำผู้ชายคนหนึ่งในวัย หกสิบ ปลายๆ เป็นทหารเรือเกษียณอายุภูมิใจ แข็งแกร่ง แต่เหนื่อยล้าทางอารมณ์จากความวิตกกังวลเรื่องสมรรถภาพมานานหลายปี ดิฉันแนะนำให้เขาลองใช้น้ำมันกระดังงา ไม่ใช่เพื่อการรักษา แต่เป็นพิธีกรรมที่ช่วยให้สงบท เพียงไม่กี่หยดหลังใบหู บนหน้าอกอาจจะก่อนอาบน้ำอุ่น ต่อมาเขาบอกดิฉันว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผมไม่กังวล ผมแค่อยู่ตรงนั้นในช่วงเวลานั้นกับเธอ และนั่นทำให้ทุกอย่างแตกต่าง บางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดไม่ได้เกิดขึ้นในร่างกายของคุณ แต่มันเกิดขึ้นในทัศนคติของคุณ และเมื่อทั้งสองอย่างสอดคล้องกัน เมื่อร่างกายและจิตใจเข้ากันได้ในที่สุด ความใกล้ชิดก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายดายอีกครั้งแต่ยังคงมีชิ้นส่วนสุดท้ายที่ต้องเติมเต็มปริศนา น้ำมันชนิดหนึ่งที่ไม่เพียงแค่สนับสนุนร่างกายของคุณ แต่มันยังชาร์จพลังให้กับมัน มันคือความแตกต่างระหว่างการทำงานได้กับการเจริญรุ่งเรือง และสิ่งที่มันทำในเวลาเพียงเจ็ดวันจะทำให้คุณพูดไม่ออก มาพูดถึงน้ำมันชนิดสุดท้ายกัน และตอนนี้เรามาถึงน้ำมันที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน ถ้าน้ำมันเมล็ดฟักทองให้รากฐาน น้ำมันเมล็ดเทียนดำทำให้สิ่งต่างๆเคลื่อนไหว น้ำมันทับทิมสร้างโครงสร้างขึ้นมาใหม่ และน้ำมันกระดังงาปรับสมดุลจิตใจของคุณน้ำมันเข็มสน ก็คือตัวเร่งความเร็ว น้ำมันนี้ไม่เพียงแค่สนับสนุนสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของคุณ แต่มันขยายผล และสำหรับผู้ชายหลายคน มันคือสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างกลับมาทำงานได้อย่างรวดเร็วและทรงพลัง บอกตามตรงดิฉันเคยสงสัยในครั้งแรกที่ได้เจอน้ำมันเข็มสนในบริบททางคลินิก ดิฉันรู้จักมาในเรื่องประโยชน์ต่อระบบทางเดินหายใจ การสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน แต่สุขภาพทางเพศ นั่นรู้สึกเหมือนเป็นเรื่องไกลตัว แต่การวิจัยและผลลัพธ์ก็เปลี่ยนใจดิฉันอย่างรวดเร็ว น้ำมันเข็มสนมีสารประกอบธรรมชาติที่เรียกว่าโมโนเทอร์พีน monoterpenes โดยเฉพาะอัลฟาไพนีน alpha-pinene ที่ช่วยเพิ่มความสามารถของร่างกายในการใช้ออกซิเจน ทำไมถึงสำคัญ เพราะออกซิเจนคือเชื้อเพลิงที่เลือดของคุณต้องการเพื่อส่งพลังงาน ความรู้สึก และความทนทานไปยังทุกส่วนของร่างกาย โดยเฉพาะในส่วนที่สำคัญ ดิฉันจำได้ว่าเคยทำงานกับชายคนหนึ่งที่ใช้เวลาหลายปีลองใช้ยาทุกชนิดปั๊มและขั้นตอนต่างๆเขาเคยพบผู้เชี่ยวชาญลองควบคุมอาหารหรือแม้กระทั่งคิดที่จะยอมแพ้เรื่องความใกล้ชิดไปเลย เมื่อเราแนะนำน้ำมันเข็มสนให้ใช้ท่าบริเวณหลังส่วนล่างและหน้าอกก่อนนอนมันเหมือนกับมีคนมาเปิดสวิตช์เขาบอกดิฉันว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผมไม่เพียงแค่รู้สึกเหมือนเป็นผู้ชายแต่ผมรู้สึกเหมือนเป็นตัวเองอีกครั้งนั่นยังคงติดอยู่ในใจดิฉันเพราะมันเตือนดิฉันว่าท้ายที่สุดแล้ว การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กแต่มันเกี่ยวกับตัวตนความมีชีวิตชีวาและการทวงคืนส่วนต่างๆของตัวเองที่คุณเคยคิดว่าหายไปแล้ว น้ำมันเข็มสนช่วยปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตเพิ่มการใช้ออกซิเจนลดการอักเสบและอาจช่วยให้ร่างกายของคุณใช้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นผู้ชายมักจะรายงานผลลัพธ์ในเวลาเพียง ห้าถึงเจ็ด วันมีพลังงานมากขึ้นแข็งตัวดีขึ้น รู้สึกแข็งแกร่งขึ้นและเมื่อใช้ร่วมกับน้ำมันอีกสี่ชนิดผลของมันจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณแต่เรื่องมีอยู่ว่าน้ำมันเพียงอย่างเดียวจะไม่เปลี่ยนชีวิตของคุณมันคือสิ่งที่คุณทำกับมันต่างหากที่สำคัญและในลำดับต่อไปดิฉันจะแนะนำแผนเจ็ดวันง่ายๆให้กับคุณไม่มีลูกเล่นไม่มีการเดาแค่เป็นกิจวัตรประจำวันที่ช่วยให้คุณรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นมั่นใจขึ้นและเชื่อมโยงกันมากขึ้นกว่าที่คุณเคยเป็นมานานหลายปีคุณจะไม่อยากพลาดสิ่งนี้ ดังนั้นตอนนี้เราได้สำรวจน้ำมันที่น่าทึ่งทั้งห้านี้แยกกันแล้วมาพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อพวกมันทำงานร่วมกันเพราะนั่นคือจุดที่ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้นคุณจะเห็นว่าน้ำมันแต่ละชนิดมีบทบาทของตัวเองหนึ่งชนิดช่วยเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนอีกชนิดเพิ่มการไหลเวียนของเลือดหนึ่งชนิดช่วยให้จิตใจสงบอีกชนิดสร้างหลอดเลือดของคุณขึ้นมาใหม่และอีกชนิดให้พลังงานแก่ทั้งระบบของคุณแต่เมื่อคุณรวมมันเข้ากับกิจวัตรที่เรียบง่ายและสม่ำเสมอผลลัพธ์ที่ได้อาจจะไม่น้อยไปกว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตตลอดหลายปีที่ผ่านมาดิฉันได้พัฒนาสิ่งที่เรียกว่ากิจวัตรฟื้นฟูความมีชีวิตชีวามันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ไม่ใช่แบรนด์แต่เป็นจังหวะประจำวันที่สร้างขึ้นจากภูมิปัญญาของธรรมชาติ ร่างกายของผู้ชายทุกคนแตกต่างกันแต่ดิฉันได้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่าว่าเมื่อใช้น้ำมันเหล่านี้ ร่วมกันบางสิ่งบางอย่างจะเปลี่ยนไปมันไม่ใช่แค่เรื่องทางกายภาพแต่เป็นเรื่องทางอารมณ์ความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งทางจิตวิญญาณเพราะนี่ไม่ใช่แค่การบรรลุการแข็งตัวแต่เป็นการทวงคืนความรู้สึกเป็นตัวของตัวเองที่คุณอาจสูญเสียไปเพราะวัยความเครียดความผิดหวังหรือความเจ็บป่วย คนไข้คนหนึ่งของดิฉันอายุเจ็ดสิบสองปีเพิ่งเป็นม่ายเก็บตัวอย่างมากเริ่มใช้กิจวัตรนี้โดยไม่ได้คาดหวังอะไรมากผมแค่อยากจะรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นอีกหน่อยเขาบอกดิฉันภายในหนึ่งสัปดาห์เขารายงานว่านอนหลับดีขึ้นมีสมาธิดีขึ้นและใช่การแข็งตัวที่แข็งแกร่งและเชื่อถือได้มากขึ้นแต่ยิ่งไปกว่านั้นเขาพูดว่าผมรู้สึกมีความหวังอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆน้ำมันเหล่านี้สนับสนุนความสามารถในการรักษาตามธรรมชาติของร่างกายของคุณ มันไม่ได้บังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่อนุญาตให้เกิดขึ้น กิจวัตรนั้นเรียบง่าย น้ำมันเมล็ดฟักทองหนึ่งช้อนโต๊ะในตอนเช้า น้ำมันเมล็ดเทียนดำวันละสองครั้ง น้ำมันเมล็ดทับทิมหนึ่งช้อนชากับอาหารที่มีไขมัน น้ำมันกระดังงาไม่กี่หยดทาก่อนนอน เพื่อทำให้ระบบประสาทสงบ และน้ำมันเข็มสนนเบาๆ บริเวณหลังส่วนล่างก่อนนอน มันเป็นพิธีกรรม ช่วงเวลาแห่งความตั้งใจ และเมื่อคุณทำทุกวัน หน้าร่างกายของคุณจะเริ่มจดจำสิ่งที่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำตอนนี้ดิฉันอยากให้คุณลองจินตนาการว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรในอีกหนึ่งสัปดาห์นับจากนี้ มีพลังงานมากขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้น มีความใกล้ชิดที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพราะในอีกสักครู่ดิฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าคุณจะนำแผนเจ็ดวันนี้ไปปฏิบัติได้อย่างไร ขั้นตอนง่ายๆผลลัพธ์ที่แท้จริง และถ้าคุณทำตามอย่างสม่ำเสมอ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนเป็นคนใหม่ มาดูกันทีละขั้นตอน ดังนั้นเรามาถึงจุดนี้แล้ว คุณได้ยินหลักการทางวิทยาศาสตร์ คุณได้ยินเรื่องราวต่างๆ และบางทีบางทีคุณอาจจะเริ่มเชื่อว่าสิ่งต่างๆ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และมันก็เป็นไปได้ ความจริงก็คือสิ่งที่เราพูดถึงในวันนี้ไม่ใช่แค่รายการของน้ำมัน แต่มันคือเส้นทางการเปลี่ยนแปลงที่เงียบสงบแต่ทรงพลังจากการรู้สึกติดขัด และพ่ายแพ้ไปสู่การรู้สึกแข็งแกร่ง มีพลังงาน และเชื่อมโยงอีกครั้ง ดิฉันใช้เวลาหลายสิบปีทำงานกับผู้ชาย ที่คิดว่าเวลาของพวกเขาได้ผ่านไปแล้ว และดิฉันได้เฝ้าดูพวกเขากลับมามีชีวิตอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะเวทมนต์แต่เป็นเพราะความสม่ำเสมอการดูแลเอาใจใส่ และความเต็มใจที่จะลองทำอะไรที่แตกต่างออกไป เราเริ่มต้นด้วยน้ำมันเมล็ดฟักทอง การสนับสนุนพื้นฐานที่เติมเชื้อเพลิง ให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของคุณ และฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือดให้แข็งแรง จากนั้นเราได้แนะนำน้ำมันเมล็ดเทียนดำ ตัวกระตุ้นสมรรถภาพจากธรรมชาติ ปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดและปลุกระบบของคุณจากภายในเราย้ายไปที่น้ำมันเมล็ดทับทิม ซึ่งซ่อมแซมและเสริมสร้างหลอดเลือด ที่นำชีวิตไปยังส่วนที่ใกล้ชิดที่สุดของคุณ น้ำมันกระดังงาเตือนเราว่าความใกล้ชิดเริ่มต้นในใจ และการทำให้ระบบประสาทสงบลงบางครั้งก็เป็นยาที่ทรงพลังที่สุด และสุดท้ายน้ำมันเข็มสน ตัวกระตุ้น ตัวเร่งปฏิกิริยา นำทุกสิ่งมาขยายผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มองเห็นได้จริงน้ำมันเหล่านี้ร่วมกันมอบบางสิ่งที่ไม่มีใบสั่งยาใดสามารถให้ได้อย่างแท้จริง นั่นคือการฟื้นฟูไม่ใช่แค่ทางกายภาพ แต่ทางอารมณ์การกลับมาของประกายไฟ ความมั่นใจที่จะมองหน้าคู่ของคุณ โดยปราศจากความกลัวหรือความละอาย ความสามารถในการมีความสุขกับร่างกายของคุณอีกครั้ง ไม่ใช่เหมือนตอนอายุ ยี่สิบห้า แต่เป็นอย่างที่มันสามารถเป็นได้ในตอนนี้ ด้วยสติปัญญา ด้วยความลึกซึ้ง และด้วยศักดิศรี คุณไม่ได้พังคุณไม่ได้เลยช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณไป คุณแค่ขาดชิ้นส่วนบางอย่างที่ร่างกายของคุณร้องขออย่างเงียบๆ น้ำมันเหล่านี้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่ร่างกายของคุณคือปาฏิหาริย์และเมื่อคุณให้เครื่องมือที่ถูกต้องกับมัน มันจะจดจำวิธีที่จะรักษาที่ วิธีที่จะรู้สึก วิธีที่จะเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นหากคุณยังอยู่กับดิฉัน ดิฉันอยากจะขอบคุณ ไม่ใช่แค่สำหรับการรับฟัง แต่สำหรับการใส่ใจมากพอที่จะสำรวจสิ่งที่เป็นไปได้ และตอนนี้ถึงเวลาที่จะเริ่มต้นแล้ว เลือกน้ำมันหนึ่งชนิด เริ่มพิธีกรรมของคุณ และให้ร่างกายของคุณแสดงให้เห็นว่ามันยังสามารถทำอะไรได้อีกบ้าง เพราะความจริงก็คือคุณยังไม่จบไม่ได้ใกล้เคียงเลยด้วยซ้ำ